วันนี้นะครับทุกคนเราจะไปที่ ร้านอาหารเวียดนาม คล้ายๆตลาดแบบขายของกินแพ็คกลับบ้าน ก็จะมี ทุกๆอย่าง ตั้งแต่ ปอเปี๊ยะสดเฝอก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่นขนมกาแฟเวียดนามมี มันมีทุกๆอย่างเราก็ต้องลองไปดู ช่วงนี้โควิดกำลังเริ่มระบาดอีกรอบหนึ่งละ ก็ ในเมือง แอล เอ ก็จะไม่ให้เปิดให้นั่งกินที่ร้านแล้วเราก็ต้องซื้อกลับบ้านไปกิน แต่ร้านนี้เขาก็ไม่มีให้ให้นั่งกินอยู่แล้วล่ะนะ ก็ ไปดูกันดีกว่าว่า เขาจะมีอะไรขายบ้างก็ต้องมีทุกอย่างนะ ไป นี่เลย เปิดทุกวันนะ ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่ม ไปเข้าไปดูดีกว่า อุ้ยคนเยอะ อันนี้นี่ ลอดช่องป่ะเนี่ย
เราสั่งซื้อ
มันมีเฉาก๊วยด้วย อย่างนั้นก็ขนมรวมมิตร
คล้ายๆของไทยเลย
เออ หน้าคล้ายๆกัน นี่ ขนม
นี่อะไรขนมหวาน
ขนมหวานอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอันเนี้ย ปลาท่องโกะปะ
อันนี้ซาลาเปา ปาท่องโกะอยู่ ด้านในที่ยาวๆอ่ะ ลองแบบยื่นไปดู
มานี่ก็จะงงๆหน่อยนะ
อืม อุ้ย หยิบก่อน นี่ขนมตาลปะเนี่ย เอากัน นี่
ดูเยอะแยะไปหมด
เออดูอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นี่ขนมชั้น <laughs> นี่มีปอเปี๊ยะสด
นี่จะเอาอะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย หืม
อันไหน
เนี่ย
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันดูแบบเป็นแป้งๆอ่ะ อันนี้ดีกว่าปอเปี๊ยะสดเอาไหม
เอาเอามาเลย กี่อัน
อยากกินกี่อันนะ
มีกุ้งไหม
ไม่มีอ่ะ
เอามาสองอันก็ได้ นี่ไงนี่ไง ไม่เหมือนกัน
ทำไมดูด้านในมันแบบ สีมันแปลกๆไม่รู้ เอาอันนี้นะ เดี๋ยวว่าจะเอาอันนี้ อันเนี้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
มีทาโก้มี pork taco ด้วย อยากก็เฮ็ด
อันเนี้ย
มักกะโรนี เนี่ย
อืม
มักกะโรนีผัดแล้วก็มี น่าจะหมูย่างไม่ก็ไก่ย่าง
นี้จะเป็น
อืม นี่เป็นคล้ายๆหมี่ซั่ว
จริงเหรอ
เบา อะไรไม่รู้ เนี่ยมัน
บันเซาลัก
บันซอบ อันนี้มันก็คือมันเป็นเส้นแบบเส้นหมี่อ่ะ อันไหนมีข้าวผัดด้วย นี่นี่จะเป็นเส้นขนมจีน เส้นขนมจีนกับหมูแดงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีซอสนิดนึง เทราดกิน
คล้ายแหนมเนืองเขาเลย
อืม
นี่ไงมีซุปด้วย
อยากกินอะไร
อันนี้จะเอาอะไรบ้างเนี่ย
อืม อันนี้เฮ้ย มีซุปด้วยมีก๋วยเตี๋ยว คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเหรอเผลอ อันนั้นก็จะเป็นแบบ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวต้มยำไหม
อืม
อืม จะกินอะไรสรุป
นมไปซื้อตรงนู้นอ่ะไอ้เบื้องยวนอ่ะ ไอ้มันคืออะไรไม่รู้
อืม อืม ซาลาเปาชิ้นเท่ากำมือ
ซองเหรียญ
ชิ้นใหญ่มาก นี่ดูนี่ดีกว่า
นี่
นี่เขา เขาพันให้เห็นกับมือเลย โหพันตรงหน้าเลย
ตามไหม
หึ
ไม่เห็นกับตา
<laughs> ให้เห็นกับตา โอ้ยดูน่ากินมากโอ้ อื อะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ นี่อะไรเนี่ยหมูยอป่ะเนี่ย แรปเข้าไปอยู่ตรงนี้ โอ้
เออเวียดนาม
อันนี้คล้ายๆแบบพายอ่ะเป็นพายที่มีหมูอยู่ข้างใน นี่ ได้มาอะไรเนี่ย
เยอะเลย
อุ้ยร้อน
อะไร
หมูยอ หมูยอเป็นแท่งเลย
หอยยาเวียดนามเหรอ
อืม แล้วก็ นู่นนี่นั่น ปอเปี๊ยะสด ขนมตาล <laughs> แล้วก็ อะไรไม่รู้เป็น เป็นเส้นข้าวเป็นแบบคล้ายๆเส้นใหญ่พันกันนูโดโร เอาก็ไม่มีที่กินในร้านนะเราก็ไปกิน เราก็ไปกินกัน ในรถแล้วกัน นี่เลย ของโปรด
อะไรอะ
สปริงโรล เป็นปอเปี๊ยะสดแล้วก็มีหมูคล้ายๆ
เยอะสดเวียดนาม
เป็นก็ปอเปี๊ยะสดก็ปอเปี๊ยะสดเวียดนาม มันมีหมูคล้ายๆหมูอ่ะแล้วก็ น้ำจิ้มของมันก็คล้ายๆแบบเป็นแบบ น้ำถั่ว พีนัทซอส แล้วก็ หมูนี้ก็ไม่ก็จะไม่ก็จะไม่เปรี้ยวนะแล้วก็จะมีอะไรกรอบๆอยู่ข้างใน
คล้ายแหนมเนืองไหม
คล้ายๆแหนมเนืองนะเออแต่จะไม่เปรี้ยวไหมแหนมเนืองเปรี้ยว
ไม่ไม่เปรี้ยว
อันนั้นอะไรแหนมเหรอ นี่ อืม
ไม่อร่อย ต้นตำรับเลยไหมเนี่ย
นี่ที่ น่าจะ
โอ้คนเวียดนามทำอะ
ก็ไม่รู้ คงเป็นแบบต้นตำรับที่ฮิตกันที่นี่มั้ง จิ้มกับซอสแล้วก็กิน อืม อืม
ทำไมถึงชอบอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออืมอืมอืม
อิง
อืม อืมอืมอืม อืม ผักตก
กินหมดไหมเนี่ย
หมด
ช้อนอ่ะ
ชราน
เฮ้ยมีให้อยู่ เฮ้ยดูน่ากิน
อืมช้อนมันมัน ขอกระดาษนะครับ แต่ดูน่ากินมากเลย นี่อะไรเนี่ยโห วิญญาณพริก นี่ ถ้ามันเปิดไม่ได้ นี่ก็คือน้ำจิ้มมันนั่นเอง เหมือนแบบน้ำตาล น้ำปลาต้มกับพริกนิดนึง
เหรอ
อืม เนี่ยก็เป็นแป้งคล้ายๆแป้งแบบ ปักหม้อข้าวเกรียบปากหม้อ มันก็จะมีไส้อะไรอยู่ข้างในน่าจะเป็นแบบ
ปักหม้อยวนอย่างเงี้ย
อืมประมาณปากหม้อยวนอะ อันนี้อะไรเนี่ย ไอ้แท่งๆที่ซื้อเมื่อกี้เนี่ย
หมูยอ
หมูยอ จิ้มคิดชิมกันน้ำจิ้มเขาไม่เละเขาไม่แบบข้นนะ
เดี๋ยวร้อน
อืมอืม อืม หมูยออร่อย อืมมีกลิ่นน้ำปลานิดนึงน้ำจิ้ม แบบหวานหวาน
กิน
หวานหวานแต่มีกลิ่นน้ำปลา อืม
เนี่ย
อันนี้เหรอ ยังไงดีเนี่ย อุ้ยยังยังอุ่นๆอยู่เลย
เอาออกขึ้นมาเป็นคำเลยไส้อะไรเนี่ย
ถ้าอะไรก็ไม่รู้
มีเห็ดหูหนูแล้วก็อะไร
อืม มีอะไรเนี่ย ก็
หมูสับหรือเปล่าลูกไก่
น่าจะเป็นไก่สับแล้วก็ อันนี้อะไรก็ไม่รู้
เห็ดหูหนูไง
เห็ดหูหนู อืม แล้วก็เราก็จะไปนี่มีกระเทียม ใช่กระเทียมเจียวหรือเปล่าจิ้มน้ำจิ้มก่อนแล้วก็ อืม อืม
เนี่ยอร่อยไหม
อืมอันนี้อร่อย อืม
นุ่มไหมแป้งเหนียวเหนียว
นุ่มเลย เหมือนแบบเพิ่งทำเสร็จนุ่มๆอืม
จริงเหรอ
แป้งยังอุ่นอยู่เลย อร่อยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อย แต่กินยากอ่ะ เขาจะมีอะไรมาใบมาให้แบบ โหระพา อืม มันแปลกเนาะเวียดนามแบบจะชอบมีโหระพา ถั่วงอกให้กินคู่กัน
สักคำ
อะไร จะกินเหรอ
ไม่
ไม่ให้กินหรอก มันตักไม่ขึ้น อืม อืม อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย